คุณผู้ชมคะ ตอนนี้กำลังซื้อทุเรียนนะคะ มันเป็นโลเท่าไหร่นะคะป้า ขีดละ120ขีดนี้คือเนื้อใช่ไหมคะ ขีดละ120โอเคค่ะ เราจะเอาไปลองดูว่า อันนี้ที่ Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะลองหนึ่งพูนะคะ เอาจะพูนี้เนาะ พูนี้ลองดูว่าอร่อยไหม ถ้ามันหวานอร่อยเดี๋ยว พูนี้ค่ะ ถ้ามันหวานเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ ของโปรดของชอบ เดี๋ยวชั่งให้หน่อยค่ะทางนั้น เพื่อนๆคะ ตอนนี้อยู่ที่ Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาอุบลราชธานีนะคะ เอาไปดูว่า กี่บาท กี่ขีดคะ อันนี้กำลังชั่งอยู่เหรอคะ ยัง เอายัง เอาแรปแรป แต่เนื้อมันสวย มันเป็นไอ้ทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษอ๋อ เอวคาโดก็สวย คุณผู้ชมคะมันสวยมากเลย ขอลูกขอจับหน่อยเนาะ ขอจับหน่อย นี่งามมากเลย คุณผู้ชมคะนี่คือเนี่ยแหละที่เขาชั่งเอาไว้นะคะ เนี่ย782 กรัม 938.40 ก็เนื้อสวยอยู่ค่ะ นี่ที่แกะเอาไว้เนื้อสวยมากเลย เนื้อสวยมาก น้ำมันแหลมได้ดีเนาะ น้ำคมได้ดี ทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟ สวยจังเลย สวยมาก เท่าไหร่คะ
348 บาทค่ะ
348 บาท มันเป็นกี่กรัม290 กรัม โอเคค่ะ
ค่ะชำระเงินได้ที่แคชเชียร์เลย
โอเคค่ะแป๊บนึง แป๊บนึงเอาวางตรงนี้ก่อน หาตังค์ก่อน อ๋อ ติดนี้ให้ด้วย คุณผู้ชมคะ348นะคะ ต่อหนึ่งพูนะคะ เราก็ จะได้ลองชิมดูนะคะ ทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวหาตังค์ก่อนแล้วไปจ่าย ไปจ่ายแคชเชียร์ ค่ะแป๊บนึง ขอบคุณมากนะคะ ขอถ่ายกับทุเรียนนะ เฮ้ยชอบทุเรียนมาก Oh my god โอเค วันนี้เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ